โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA เฮ้ยไม่ใช่ อยู่ในเกม Forza Horizon ภาค 5 นะครับผมนะก็ไม่ได้เล่นมาแบบโอ้โหนานมากนะสำหรับเกม Forza นะครับก็มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตแบบว่าน่าเล่นเท่าไหร่นะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นรถอะไรดีนะครับพูดง่ายคือคิดคอนเทนต์ไม่ออกอะนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นรถอะไรก็ได้นะครับคันหนึ่งที่ให้มันเหมือน Cefiro A31 เพราะว่าวันนี้เราจะมาแต่งรถอีกี้กันครับผมได้มีโอกาสได้ไปดู MV ธาตุทองซาวครับของ YOUNGOHM นะแล้วก็ติดใจว่าเฮ้ยไอ้รถ Cefiro A31 มันแต่งสวยดีนะสีชมพูอ๋อยเลยนะครับผมก็เลยวันนี้คิดว่าจะแต่งเป็นแนวรถอีกี้นะครับผมนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะแต่งคันไหนเลยนะครับเอาคันไหนดีอะอย่างน้อยคือขอเป็นรถญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะครับผมรถญี่ปุ่น ผมจะปรับฟิลเตอร์ยังไงดีอะไรที่มันเหมือน A31 ที่สุดอะทุกคนมันต้องเป็น4ประตูป่ะ จริงๆเอา2ประตูก็ได้นะเอาคันนี้ไปแล้วกันนะครับน่าจะคล้ายกับเซฟิโร่ที่สุดละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า มันจะคล้ายกันไหมนะแต่เซฟิโร่มันเป็น4ประตูไงอันนี้มันเป็น2ประตูนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น A13 หรือเปล่านะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับผม ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกผมหน่อยละกันนะครับนี่ซินเวียนะครับผม จะบอกว่าตัวเกมมีอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับก็คือมี ระบบ Launch Control กับ Anti Lag นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะแต่งเทอร์โบแบบ Anti Lag นะครับดูซิว่าท่อมันจะไฟตัดขนาดไหนนะมันจะยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนาดไหนนะ เอาคันนี้แหละมาแต่งนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำให้มันเป็นสีชมพูก่อนนะครับ ให้มันเป็นสีชมพู แน่สีชมพูต่างหากแล้วพี่อั๋น นี่มันสีม่วงนี่ชมพูก็ประมาณ นี้ สีชมพูอ๋อยเลยนะครับ ฝากระโปรง เป็นคาร์บอนดีกว่ามีไหมมีให้เลือกหรือเปล่า อันนี้ลายฮอตวิว นี่คาร์บอน ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ กระจก คาร์บอนด้วยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจัดนะครับผม คาร์บอนด้านด้วยนะคาร์บอนด้าน สปอยเลอร์มีด้วยเหรอสปอยเลอร์ดำ <laughs> สปอยเลอร์ดำล้อสีชมพูครับ ให้มันเป็นสีชมพู ชมพูสีพี่อัน เข้าไหมเข้ากับรถไหม เป็นสีชมพูไม่ได้แต่งรถ Forza นานแล้วไม่รู้จะแต่งเป็นหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เล่นนานจัดนะครับผมมีเป็น Rocket Bunny ว่ะเป็น Rocket Bunny แล้วก็ผมไปแปลไปขับ4นะมันจะได้ขับง่ายๆหน่อยนะครับผม เครื่องยนต์ยัดอะไรได้บ้างไง โอ้ V8 แล้วก็เฮ้ย เอาเรายัดโรตารี่ดีไหม จริงๆรถอีกี้มันไม่ได้บอกว่าเครื่องยนต์อะไรผมใส่เป็น4โรเตอร์ <laughs> <laughs> มันจะแปลกๆไหมทุกคน ผมใส่เป็น4โรเตอร์ไปนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า อ๋อ4โรเตอร์นี่มันเป็น NA หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่วันนี้ผมอยากเล่น Anti Lag ไง ถ้าอยากเล่น Anti Lag ก็ต้องเป็นเทอร์โบนะครับผม 2.6 ลิตร ผมวาง RB26 แล้วกัน นะครับผม วาง RB26 ดีกว่า จริงๆจะแต่งให้เหมือนเลย มันก็จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ แต่เอาแบบว่าคล้ายๆคล้ายๆคลึงก็พอนะครับ แม็กใส่แค่ 18 พอนะ ถ้าใส่ 20 มันจะใหญ่ไป เสียดายเกม Forza Horizon 5 มันเปลี่ยนท่อไม่ได้นี่สิ คือแบบ โอ้แต่งมาจะสุดอยู่แล้ว แต่ท่อแม่งเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> ก็เสียดายเลยนะครับผม ภาคหน้าขอเถอะ ขอแบบเป็นท่อแบบ อันนี้นะ ท่อแบบ ที่มันแต่งได้นะ ขอร้องละ <laughs> ดูดิ แต่งรถมาเกือบ 800 ม้าแล้ว แต่ดูดิ ดูท่อดิ โอ้โห ท่อไม่เฟี้ยวเลยนะเทอร์โบนะครับ มันมีอัปเดตใหม่นะครับผม มันจะมีตรงนี้นะครับผม มันเขียนว่า Racing Twin Turbo with Anti Lag นะครับ มันจะมี Anti Lag ด้วยนะ Anti Lag ก็คืออะไร ก็ไปหาดูใน YouTube แล้วกันว่ามันคืออะไรนะ ผมก็ขี้เกียจอธิบายนะครับ มันคือแบบ เวลาเร่งเครื่องแล้วไฟมันยิงอะโป๊ะปะโป๊ะปะนะ มันทำให้เทอร์โบมันไม่ lag นะครับ ตอนนี้ 700โอ้โห800 ม้า <laughs> สุดยอด 800 ม้ากันเลยทีเดียวนะฮะโหรถอีกี้เราไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา ตรงนี้ก็จะได้ลายนะครับผม อาจจะไม่เหมือนนะ อาจจะไม่เหมือนรถอีกี้ แต่ว่าก็น่าจะ พอใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันผมก็จินตนาการไม่ออกว่ะว่ารถอีกี้มันจะออกมาประมาณไหนนะ แต่ก็ถ้าจะแต่งก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ อาจจะไม่เหมือนนะ ก็เอาแค่คล้ายๆก็พอแล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเอาเจ้ารถอีกี้ของเราไปซิ่งกันดีกว่านะครับผม ไปไปไป let's go let's go โอเคครับ ไหนมาลองดูซิว่า RB26 เรามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม โอ้โห เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ทุกคนฟัง ฟัง ฟังท่อ ฟังท่อ โอ้โห บูบะบูบะเลยนะครับผม ไปไปไป โอ้โห แรงว่ะ แรงจัด แรงจัด รถอีกี้เรา โอ้ดูท่อยิง ท่อยิง <laughs> แม็กไฟมาเต็มนะครับสำหรับ คนที่แต่งแบบ anti-lag มานะ โอ้โห บูบะบูบะเลยเห็นปะ ดูฮะ ผมโคตรชอบเลยว่าระบบ anti-lag เนี่ย <laughs> มันดี มันดี ไปครับ นี่ ซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย รถเต่าอุ้ยเฉียวไปนิดนึง เอาเรื่องอยู่นะทุกคน 800 ม้านะครับคันนี้ วิ่ง300กว่า ไปครับ โอ้ยอย่างแรงอะ ระบบบอกว่าวิ่งได้350เท่าไหร่นี่แหละ นะครับผม358มั้ง แล้วก็มีระบบ Launch Control นะที่มาใหม่นะครับเนี่ย ปกตินะเนี่ยมันจะล็อกรอบนะครับ ล็อกรอบปุ๊บแล้วก็ออกตัว โอ้โหโคตรดี มาเดี๋ยวเราไปวิ่งสักหนึ่งสนามนะครับกับ Street Racing นะครับผม กับรถอีกี้นะ มาดูซิว่า มันจะเฟี้ยวฟ้าวไหมนะครับ ผมจะเจอรถแนวไหนวะเนี่ย ถ้าเอารถสปอร์ตญี่ปุ่นมาก็น่าจะเจอรถสปอร์ตญี่ปุ่นด้วยกันนะครับผม นี่คล้ายๆไหมทุกคนคล้ายๆอยู่ ไม่เหมือนนะไม่เหมือน <laughs> แต่ถ้ามี A31 ก็น่าจะเหมือนอยู่นะครับผม มาแล้วมาแล้ว อีกี้เรามาแล้วโว้ย พร้อมลุยครับพร้อมลุย อุ้ยเจอรถสปอร์ตทั้งนั้นเลยไปครับ ไป โอ้โหออกตัวสู้คนอื่นไม่ได้ว่ะ <laughs> ทำไมเจอแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลยวะเนี่ย โอ้ยอย่างแรงอ่ะหมายถึงรถคนอื่นนะ แรงจัดแรงจัดแต่เรายังตามทันอยู่ ไปเบียดนิดนึงเบียดนิดนึง ไม่นิดละเบียดเต็มๆเลยเมื่อกี้ โอเค โอเคไปให้ผมเจอซุปเปอร์คาร์ว่ะ โอ้รถอีกี้ปะทะซุปเปอร์คาร์ว่ะทุกคน เอาเรื่องจัด โอเคโอ้เจอ AMG 1น่ะโอ้โหเจอ Mercedes-Benz ครับเจอ Ferrari โอ้โห เจอแต่รถแพงๆทั้งนั้นเลย เบียดเลยครับผม รถแพงๆก็มาดิครับ เจอรถอีกี้เข้าไปงงกันสิงงกันสิรถอีกี้แรงกว่า โอ้โหโดนเบียดเข้าเลนในอะ เกือบโดนแซงครับเมื่อกี้ ไปกันต่อครับกับ Street Racing ครับไม่มีใครปิดถนนนะมีรถสวนมาตลอดเวลา แบบนี้อันตรายนะครับอาจจะมีการชนกันได้นะครับผม โอ้เฟอร์รารี่ตามตูดผมมาติดๆเฟอร์รารี่ตามมาติดๆโอ้โห เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงทางโค้งทางโค้ง ไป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  ยังไงเราก็ไม่ให้แซงครับ ยังไงเราก็ไม่ให้แซง ด้วยศักดิ์ศรีของรถอีกี้ โอ้โอ้แต่ว่าแหกโค้งก่อน แหกโค้งก่อนโอ้โห ไม่ทันมาเมื่อกี้ ไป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  ไล่เฟอร์รารี่ต่อไล่เฟอร์รารี่ต่อ เราจะมา ไอ้นี้ไม่ได้เราจะมายอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้นะครับไปครับรถสกอยมันต้องแรงอยู่แล้ว อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต โอ้โหแต่ว่าผมเหมือนจะตามไม่ทันนะครับ โอ้โหตามไม่ทันจริงๆฮะ แต่อีกี้ได้ที่2ก็ถือว่าดีนะครับผม เอาชนะซุปเปอร์คาร์ได้ฮะ ซุปเปอร์คาร์ยังอายครับผม เย้อันดับ2ครับเสียดายนะถ้าเราไม่แหกโค้งนี่เราได้อันดับ1ไปแล้วนะทุกคนชนะปากานี้อ่ะปากานี้ซอนด้ายังตามไม่ทันน่ะโอ้โหเป็นไง นี่เปิดกาชาโหได้10,000 <laughs> เดดวงไม่เคยดีกับเขาเลยนะมาเดี๋ยวเราเอารถอีกี้ไปซัดทางตรงกันบ้างนะครับผม
At the roundabout, take the third exit.
มา ซัดทางตรงดูซิว่ารถอีกี้นี่จะวิ่งได้แรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะออกตัวตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับผม มาครับ ระบบ launch control ทำงานนะครับผมล็อกไว้ที่ 3,900 รอบนะครับพร้อมที่ 2 1 ไป ไปครับ แป๊บเดียว150แล้วอ่ะ200 ไปแล้วโอ้โห
Arrived at your destination.
ยอดความแรงไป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  ไปครับ ไปครับ แรงจัด290 300แล้วโอ้โห ไปไปไป Let's go let's go let's go let's go 330ครับ337 340โอ้โหตรงนี้ขึ้นเนินนะครับอาจจะความเร็วไม่ขึ้นเท่าไหร่346แล้ว44โอ้ยตรงนี้ขึ้นเนินครับลดนิดนึงครับความเร็ว ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อครับ ยิงยาวครับ347 48 49ลงเนิน50 52 353 354 355 55แล้ว รู้สึกว่าจะสุดแล้วนะทุกคน เหมือนจะตันแล้วครับ โหดันได้แค่นี้นะครับผม โอ้ยแต่เท่านี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะ กับรถ800ม้าเนี่ยครับ แบบนี้ก็ไปสู้กับซุปเปอร์คาร์ได้สบายๆเลยนะครับผม โอ้ผมชอบตอน backfire มันออกนี่แหละ บุบะบุบะดีว่ะ ปัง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 ตลอดเวลาเลยโอ้โหโคตรมันโคตรมัน
In 400 meters.
โอ้สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งสนามดีทุกคน ขอไปสนามไหนดีอะ ผมเห็นมันมีสนามแข่งบนเขาอะผมอยากไปแข่งบนเขาดูอะทุกคน อยากรู้ว่า รถเรามันจะเข้าโค้งดีหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าแรงอย่างเดียวนะเราต้องเอาแบบเข้าโค้งได้ด้วยนะครับแข่งขึ้นเขาครับเดี๋ยวผมขอดูความยากนี้มันยากระดับไหนเนี่ย Expert นะครับผม ตอนนี้เราเล่นอยู่ความยากระดับ Expert นะ มา เจอกับรถญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยมาครับ Let's go let's go โอ้โหข้างหน้ามี GTR มี 350 มีโอ้อะไรเนี่ย RX7 ไปครับ มี MX5 ด้วย รถญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนี่ว่า ไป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 โอ้โหเบรกทำไมล่ะพี่ ไปฮะ โอ้โหเบียดกันครับเบียดกันครับ โอเค เฮ้ยรถอีกี้ก็พอเข้าโค้งได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปฮะทุกคน ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวครับต้องเอาเข้าโค้งได้ด้วยนะครับ โอ้ไปฮะ โอเค มาตอนนี้อันดับ5แล้ว โอเค โอเค ยาวไปยาวไป โอ้ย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  เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยโดนแซงแล้ว โอ้อันดับหนึ่งมันไปไวมากอะ โอเค โอเคโอ้ยเข้าโค้งแรงเกินไปหน่อย เข้าโค้งแรงเกินเข้าโค้งแรงเกิน ไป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  โอ้ดับหนึ่งแม่งไวจริงๆ เก็บเก็บ เก็บเก็บไปครับ โอ้ย ตามไม่ทันจริงๆว่ะทุกคน ตามไม่ทันตามไม่ทัน ข้างหน้านี้อาจจะมีจังหวะแซงได้ แต่ไปชนได้พนันก่อน โอเค โอเคเข้าป่านิดนึง เฮ้ยแซง RX7 ได้แล้ว โอเคอุ้ยแต่ว่าเลยแหกโค้ง เสียดาย แซงได้แต่แหกโค้งนะครับผม จังหวะนี้ครับเปลี่ยนเลนในนิดนึง เปลี่ยนเลนในนิดนึงไปไป โอ้โห ไม่ทันว่ะทุกคน โคตรเร็วเลยว่ะสองคันหน้าเนี่ย ไม่ได้เล่นนานครับอาจจะเข้าโค้งแย่ไปหน่อย โอ้โหมาเร็วเกินมาเร็วเกิน ไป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  โอ้ RX7 จี้ตามตูดมาติดติด ไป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  โอเคโอเคโอเค โอ้โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนไม่ทันจริงๆว่ะ ได้แค่อันดับ3ครับผม เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ขึ้นโพเดียมเว้ย อย่างน้อยได้ขึ้นโพเดียมก็ยังดีครับ วู้ฮู้ <laughs> สุดยอด เย่ไปเดี๋ยวเราไปแข่งกันอีกสักหนึ่งสนามดีกว่านะครับผมนะคราวนี้เราจะมาแข่งกันในเมืองนะครับ กับรถ class A นะเราจะไม่ได้ใช้รถแบบว่าแรงๆแล้วเราใช้แค่ class A ก็พอนะครับผม เพราะว่าวิ่งในเมืองโค้งมันเยอะด้วยนะมาครับแข่งกันในเมืองครับ กับรถสปอร์ตนะครับผม Japan ยาวไปยาวไป รถอีกี้ครับรถอีกี้ ดูสิว่ารถอีกี้จะชนะหรือเปล่าครับรอบนี้ โอเคโอเคโอ้โหเบรกล้อตายกันเลยทีเดียว ยาวไปยาวไปยาวไป โอ้โหแบบ เจอ GTR ว่ะ R32 ครับผม เจอ350หรือ370ไม่รู้นะตรงนี้ ไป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 โอ้โหโดนบังว่ะโดนบังว่ะ โดนบังว่ะโอ้โหเบรกเบรกเบรก โอเค ไปครับ โอ้โหเจอแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะ อย่าไปอย่าไป โอเคครับ ไปครับโค้งเยอะดีโค้งเยอะดีชอบชอบ แบบนี้แหละมัน โอเค โอ้ข้างหน้าครับ GTR RX7 แล้วก็ซินเวีย เอาเบียดนิดนึงเบียดนิดนึง เฮ้ยนั่นมัน R33 ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือแซงครับ แซงได้แล้วแซงได้แล้ว เย่ ไปครับเบียด เบียดจนแซงขึ้นมาได้ฮะทุกคน เอาเรื่องจัดครับรถจิกกี้เรา ไปอย่าไป class A ก็ขับสนุกดีเหมือนกันนะ ผมว่ากำลังดีครับ class A พอเป็น S1 S2 คือเริ่มเวอร์เกินไปแล้ว ขับยาก ไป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  เฮ้ยเรายังนำอยู่ครับสบายๆครับ สบายๆเลยชิวๆเลย โอเค โอ้ตรงนี้ครับเข้าโค้งครับ เย้ อย่าไป โอ้วิ่งมา 70% แล้วครับเรายังได้อันดับหนึ่งอยู่นะ ถ้าเราไม่พลาดนะอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับผม แต่ผมก็ว่าไม่น่าจะพลาดหรอกมั้ง ไม่คิดว่าจะพลาดนะ คงไม่มีอะไรผิดพลาด โอ้ยเข้าโค้งแรงนิดนึง ไปครับอีก3โค้ง3โค้งก็เส้นชัยแล้ว อันดับหนึ่งต้องเป็นของเราครับอีกี้พาซิ่งครับผม วู้ฮู้ไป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  ตามไม่ทันตามไม่ทัน รีบเข้าโค้งไปเลย วู้ฮู้เย้ อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work และนี่ก็คือรถอีกี้ของเรานะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนนะครับก็ <laughs> ได้เท่านี้แหละนะครับผมได้เท่านี้จริงๆ <laughs> ถ้าเป็นรถอีกี้ต้องเป็น A31 นะ Nissan Cefiro A31 นะครับผม แต่ว่าในเกมมันไม่มีเนาะผมก็เลยใช้เป็นซีเวียไปนะครับแล้วก็แต่งให้มันเป็นสีชมพูนะจะได้เหมือนรถอีกี้นิดนึง นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามและรับชมกันนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ให้สักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ drift โชว์นิดนึงดิโอ้ drift โชว์ครับ drift โชว์ครับโอ้บันท้ายจูบกำแพงไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย